สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่431 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วถูกใจนะครับรับชมแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090นะครับผม325 1096นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบใจนะครับผมรับชมให้ถูกใจนะครับ ว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้รับชมกันอยู่นี้กันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับผม เริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมและฝังลูกนิมิตนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2521 นะครับผมชุด3องค์แบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่1นะครับผมขออนุญาตนะครับผม นำองค์พระออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมแต่ละองค์กันนะครับผมเพราะว่านี่ผมได้มาพร้อมกันเป็นชุดเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกัน3องค์นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับชุดนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,100 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 1,100 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับชุด3องค์นะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหลังหนุมานเชิญธงนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับชุด3องค์นี้ 1,100 บาทนะครับผมราคานี้จะได้รับทั้งหมด3องค์เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ สนใจองค์ไหนนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ลงกล้องให้ดูชัดๆเลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผม เหรียญในงานผูกพัทธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่3นะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยเดิมทุกองค์นะครับ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับ นี่นะครับ LINE แอดเลยนะครับผม174 OIPTQ นะครับ เบอร์โทร090นะครับ325นะครับผม1096นะครับ นี่นะครับผมดูกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมวันนี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนะครับองค์นี้นะครับผมถ้าหากท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรที่ผมได้รับมาจากเจ้าของเดิมแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมดูมวลสารกันได้นะครับ750 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่2นี้นะครับ นี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม รายการนี้เป็นองค์ที่2เท่านั้นนะครับผมใน EP นี้นะครับ EP นี้ผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่องนะครับด้วยกันทั้งหมด22รายการนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ750นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่3นะครับผมในชุดนี้ก็จะเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมกรุบ้านกลางนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสำหรับพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม ดูนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับขุนแผนกระเบื้องเคลือบกรุบ้านกลางนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมโบราณเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมวันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าพระอะไรนะครับผมแต่เป็นเนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อชินนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม450 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ลองดูมวลสารกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเหมือนจะเป็นพระลีลาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมรีบโทรรีบติดต่อนะครับ รีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับพี่องค์นี้นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผม รายการที่5นะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับผมหลังหนังสือนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่5นะครับผม EP นี้นะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับอันนี้ผมลงกล้องให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับพี่ท่านใดยังดูไม่ชัดอย่างไรนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมถ่ายไว้ให้พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันครบทุกมุมอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่6แล้วนะครับผม รายการที่6นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญโชคดีนะครับผมหลวงพ่อเกษมพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ สำหรับเหรียญโชคดีองค์นี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกลพิมพ์ใหญ่นะครับ500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมรายการนี้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่6นะครับผมนี่นะครับเป็นโชคดีหลังหนูปี32พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับพี่ๆรายการที่7นี้นะครับอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นเหรียญล้อแม็กเลยนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเหมือนกันนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่7นะครับผม นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับเหรียญพ่อเกษมนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผมเป็นปี37ด้วยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่7ใน EP นี้นะครับผมรายการถัดมานะครับผมมาต่อกันที่รายการที่8นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น ปี35นะครับพี่ๆเป็นเหรียญนะครับเป็นเนื้อคล้ายๆพลายเงินเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ดูกันได้นะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปันเฉพาะ EP นี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นฉลองยกครบ81นะครับครูบาเจ้าเกษมนะครับผมสู่สันไตรักษ์ปี 2535 นะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมราคา500 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่9นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับ นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมปลุกเสกนะครับพี่ๆ400 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับ ทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงพ่อ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ไข่นะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์ปั้นลอยองค์หลวงพ่อแก้วนะครับพี่ๆนี่นะครับ พ่อแก้ววัดเครือวันฝังตะกรุดทอง3ดอกแบบนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์ปั้นลอยองค์แบบนี้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข11นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ในกล่องแบบนี้เลยนะครับผมตอนที่ผมเช่ามาก็ได้มาพร้อมกล่องเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่11นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม FC นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆ550 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมมีหูห่วงเดิมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม550 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่11ใน EP นี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่12แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระงานสายประกวดนะครับองค์นี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับหลังยันนะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับผมอันนี้เป็นผงเกสรแช่น้ำมนต์นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ750 บาทเท่านั้นนะครับผม750 บาทนะครับสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปลดหนี้เนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผม750 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับ สอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกับกระผมได้เลยนะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับผมพิมพ์ทรงไก่นะครับนี่นะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับผมที่มีเนื้อหามวลสารนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมโบราณด้วยนะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับผม รายการนี้นะครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นมีเป็นแปะแผ่นทองเลยนะครับพี่ๆผิวเหมือนจะมีเป็นทองคำเปลวเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา450 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆในหมายเลขที่14นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับ ยิ่งอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้เก่าเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นวัดระฆังนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ พระสมเด็จรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่15ใน EP นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ ดูเนื้อหามวลสารกันอีกทีนึงนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับที่อยู่ในเลี่ยมจับขอบเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่16แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระสมเด็จเหมือนกันนะครับผมแต่องค์นี้เนื้อหามวลสารจะดูเก่าเดิมมากๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ อันนี้ดูเก่าๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมองค์นี้ก็450นะครับผมเนี่ยนะครับ หากสนใจหลากหลายรายการนะครับผมหรือว่า2รายการขึ้นไปนะครับผมสามารถพูดคุยราคาพิเศษกันได้นะครับผมยินดีนะครับ นี่นะครับองค์นี้จะเลี่ยมเปิดด้านหลังตรงนี้เท่านั้นนะครับพี่ๆนะครับอันนี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมโบราณเลยนะครับจากเจ้าของเดิมเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับอันนี้จะเป็นรูป ที่ระลึกนะครับรูปเหมือนปั้นนะครับผม รูปเหมือนปั๊มนะครับผมหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับวัดจ้องแคนะครับปี 2516 นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะมีเป็นตอกโค้ดระฆังด้วยนะครับพี่ๆนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่17แล้วนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามมากๆนะครับผมสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับผมหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข18นะครับพี่ๆอันนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับผมของวัดระฆังทั้ง2องค์เลยนะครับก็จะมีเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่า เป็นผงปูนเก่าผนังนะครับอุโบสถนะครับผมเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับผมพรหมรังสีนะครับอันนี้ออกปี33นะครับอันนี้เป็น สมเด็จแตกลายงานะครับ2รายการแบบนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นสมเด็จแตกลายงาแล้วก็อีกองค์นึงนะครับผมอันนี้ผมเป็นเหมือนจะเป็นรูประฆังเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ2รายการนี้นะครับผมพิเศษแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม600 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่18นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันสักครู่นะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นรูปเหมือนระฆังนะครับผมของพระหลวงพ่อโตนะครับผมพรหมรังสีนะครับสมเด็จโตนั่นเองนะครับผม ด้านหลังจะมีเป็นประทับตราระฆังนะครับ2รายการ600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมอีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นสมเด็จรุ่นแตกลายงานะครับ นี่นะครับผมที่ผมเอามาแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมวันนี้เป็นรุ่นแตกลายงาก็สมชื่อรุ่นเลยนะครับผมผิวองค์พระนะครับผมเป็นแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีประทับตราระฆังตรงนี้นะครับผม มวลสารนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีเป็นประทับตรานะครับผมวัดระฆังนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้พร้อมกับ องค์ก่อนหน้านี้นะครับผม2รายการ600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข19แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่19นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลองลงกล้องให้ดูตรงใต้ฐานนะครับอาจจะลงกล้องให้ดูได้ประมาณนี้นะครับพี่ๆ500 บาทนะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับสวยมากนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่20แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับผมหมายเลขที่20นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญองค์พระปฐมจังหวัดนครปฐมนะครับ ปี2496นะครับพี่ๆ300 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่แพ้วปาวโรรุ่นพิเศษนะครับผมอายุ96ปีนะครับ วัดรังหมันนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับอันนี้ออกปี2562นะครับเป็นเหรียญนะครับผมเจริญพรบนหลวงปู่แพ้วปาวโรนะครับองค์นี้นะครับผม ให้พี่ๆนะครับผมในราคา600 บาทนะครับฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับ ปี2562นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับด้านหลังจะมีตอกโค้ด96ด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมหลวงปู่แพ้วนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับพุทธสโรนะครับผมจังหวัดนครปฐมนครสวรรค์นะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมถาวโรนะครับพี่ๆนี่นะครับสองรายการนี้นะครับผมเป็นด้านหน้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมมาพร้อมถุงเก่าๆเดิมๆนะครับผมดูผิวเหรียญนะครับ นี่นะครับผมได้มาพร้อมเข็มกลัดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเพียง450 บาทเท่านั้นนะครับผม450 บาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสำหรับ หลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพรหมถาวโรด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับวัดหนองโพนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับถุงเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับ จะได้รับพร้อมกันทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจนะครับผมรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร090นะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ